สวัสดีครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ติดตามช่อง ยู อี บี วาย นะครับ สำหรับคืนนี้ครับเราก็จะมาดูศึกแดงเดือด ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ รับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็กำลังจะเริ่มแล้วอีกใน สิบนาทีกว่าๆนี้นะครับ เราจะมาดูว่า ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ เกมใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้รายชื่อผู้เล่นก็ออกมาแล้วนะครับปรากฏว่า ฟิมิโน่ไม่มีชื่อเป็นทั้งตัวสำรองและตัวจริงนะครับ สามกองหน้าลิเวอร์พูลใช้ดีอาร์ซาร่ามาเน่นะครับ ในขณะที่ แมนยูก็ไม่มีโดนะครับเพราะว่า ลูกแฝดเสียชีวิตไปหนึ่งคนเป็นลูกชายนะครับ ไม่ใช่ลูกสาวนะครับคลิปที่แล้วผมลง คลิปเมื่อกลางวันนี้ผมบอกว่าลูกสาวขอแก้ข่าวนะครับ แล้วก็เสียงดังไม่ได้นะครับเพราะว่า ข้างบ้านเป็นเด็กผีนะครับ เกมใกล้เริ่มแล้วครับ ผมฟันธงไว้ที่สามหนึ่งหรือสามศูนย์นะครับ ในขณะที่สกันโชไม่ใช่สิ โคปาอิตาเลียนั้นผมให้ อินเตอร์มิลานนะครับ ดูว่า จะถูกหรือเปล่า กินเบียร์ไปด้วยนะครับ ชนะเพื่อจ่าฝูงครับ
เดสนี่มีชื่อเป็นสำรองก่อนครับสำหรับแมนยู
บอกของลิเวอร์พูลแล้วครับ ฟานไดฟ์
ลิเวอร์พูลนำแล้วครับ อินเตอร์ก็นำแล้วครับโอ้โห
ที่บุซอน
มาพร้อมกันเลย
เตียโก้บ้าง ขวามาเตไหลต่อ
ลิเวอร์พูลกับอินเตอร์มาพร้อมกันเลยนะครับ
อัลเซดาโน ต่อที่ซาร่าแล้วครับซาร่าเอเดอร์สัน มาเน่เพื่อนผายแล้วครับมาเน่ทิ้งมาที่ว่างเป็นซาร่ากับเทรนต์ปล่อยซาร่าเนี่ยครับซาร่าเปิดมาที่หลุยส์ดิอาซก็หนึ่งศูนย์เลยครับของลิเวอร์พูลโอ้โห
ไม่ถึงห้านาทีครับได้ประตูออกนำไปแล้วครับเจ้าบ้าน โอ้แล้วเป็นแดงเดือดหนแรกของหลุยส์ดิอาซครับ
บ็อกบาเจ็บ
กลายเป็น
บ็อกบาเจ็บนะครับ
ต้องเปลี่ยนเพราะอาการบาดเจ็บของปอป็อกบาครับ
บ็อกบา คะแนนเรียวไทม์ตอนนี้หงแดงขึ้นจ่าฝูงแล้ว
แต่ไม่ครบสิบนาทีแรก กองกลางแมนยูที่ มีปัญหาตัวเจ็บเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงแล้วนะครับ
ทั้งเฟร็ดที่ยังไม่หายจากอาการที่สะโพกแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่เนี่ย
โรเบอร์สัน ขวางที่ฟาบิโญ่แล้วครับ
สิบห้านาทีผ่านไปครับหงนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ อินเตอร์ก็นำหนึ่งศูนย์นะครับ
เฮนเดอร์สัน สั้นๆครับเฮนเดอร์สัน
แมนยูก็พยายามยื้อครับ ไม่ให้เสียประตูที่สองก็เหมือนกับการ
มีสกอร์อีกแล้วครับ
เจอกันเมื่อครึ่งปีก่อนนะครับตอนนั้นนี่ไปพลาดท่าเสียประตูที่สองตั้งแต่นาทีที่สิบสามนะครับ
คู่ไหนไปดูกัน ลิเวอร์พูลนำสองศูนย์ครับโอ้โห เอาละครับ รู้กันว่าใครยิง
โรเบอร์สันฟาบิโญ่ ไหลต่อ ซาร่าที่เฮนเดอร์สัน เดี๋ยวมองเปลี่ยนทางขวางไปที่โรเบอร์สันแล้วครับ
โอ้สองศูนย์แล้วนะครับโอ้ตอนนี้
เทียโก้มีขยับ
โอ้
เลือก
เปิด
ขวาที่ซาร่า ต้องหาเพื่อนแล้วครับ สั้นๆครับเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันได้ช่องอเล็กซานเดอร์โนเลือกเฮนเดอร์สันใหม่ ฟาบินโญ มาติฟ พาลุเองลุยแล้วไหลดิอาสต้องขึ้นมา มาเน่บ้างหักข้อไปหา
โอ้โหอย่างสวย
ทางโมซาร่าสองศูนย์เลยครับโอ้โห
โอ้โหสวยสุดๆเลยครับการประสานงานทีมเวิร์คครับแล้วโมซาร่ายิงแมนยูได้อีกแล้วครับสี่นัดติดแล้ว
สวยสุดๆ
สองศูนย์ในนาทีที่ยี่สิบสองครับ โอ้แล้วรอประตูที่ยี่สิบ
แม็กควายบอกสอง
พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเขามานานเลยนะครับซาร่าดูนะครับดูการต่อบอลของลิเวอร์พูลครับ
มาละสองในนาทีที่ยี่สิบสองครับ
จังหวะโจมตีเนี่ยครับ โอ้โหมาติปที่ก็ขึ้นมาช่วยเคาะทำลายแนวรับของแมนยูด้วยนะครับ แล้วมาเน่ครับเบิ้ลลูกนี้โอ้โหแอสซิสต์ น้ำหนักเยี่ยมมากครับ จับขวาแล้วก็แปรซ้าย เดเคอาก็ยังไม่ทันล้มตัวเลยนะครับ
บอลจ่ายของมาเน่สวยสุดๆเลยนะครับ ทั้ง จินตนาการทั้งทิศทางน้ำหนักบอล
จะถึงห้าเมตรเหมือนเดิมไหมครับต้องรอลุ้นดู
ในฤดูกาลนี้ครับหลักแปดสิบก่อนแมนซิตี้ได้
อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของลังนิกด้วยนะครับ มูเนี่ยโดนไล่ออกเพราะแมนแพ้ลิเวอร์พูลนะครับ
หลังนิกครับก็
โซชาก็โดนไล่ออกเพราะว่า
ตกเป็นเครียดเลยนะครับ
แพ้ลิเวอร์พูล นี่ลังนิกก็จะโดนไล่ออกเพราะแพ้ลิเวอร์พูล
ผู้ช่วยของเขา วิซามาส
โอ้ยป๋าป๋ามานะครับ
เซอร์เล็กซ์ เฟอร์กูสันก็อยู่ที่แอนฟิลด์ในวันนี้ด้วย
ป๋ามาดูความอุบาทของแมนยูครับวันนี้โอ้กลุ่มหน้าเลยโอ้ยหนูเอ้ย
สภาพความพร้อมผู้เล่นก็เป็นรองอยู่แล้วด้วยนะครับแมนยูไนเต็ด แต่เตียโก้นี่เห็นซาร่าว่างนะครับวางไว้เนี่ย
ซาร่านี่ชอบยิงแมนยูจริงๆ
เข้าถึงกรอบเขตโทษได้บ่อยครั้งมาก
โอ้ตัดมาลิเวอร์พูลมาแล้วครับพาได้ขึ้นเองบ้างยาวโดนดักไม่ได้เป็นแม็กควาย
ฮึบ ไอ้เหี้ย ฟันได้อย่าเจ็บนะมึง
พยายามจะขอผู้ตัดสินทำฟาวล์ไม่ได้ครับ
แม่งฟันได้จะขึ้นมายิงเองอะคิดดู
ต่อไปอยู่มาโดนดักที่มาติฟแล้วแม่นกับเพนเดอร์สันแหละครับ เพนเดอร์สันรอให้เพื่อนเข้าที่ อืมฟันได้ดูท่าวิ่ง บอกข้ามฟากมา
เฮ้ยฟันได้อย่าเจ็บนะเว้ย
ดิอาส
เดี๋ยวนะครับโอ้นี่เปียวจริงเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บ
ยื่นมาใส่ลินเดลอฟแล้วปัด
โอ้ย
ติดโจนส์ครับบอลเตะมุมของลิเวอร์พูล
บอลสวิชเปลี่ยนแกนนี่ทำให้ฝั่งแมนยูไนเต็ดนี่โล้ตามกันไม่ค่อยทันเท่าไหร่ครับ การวางบอลข้ามฟากของลิเวอร์พูลครับที่ โยกใส่เกมรับของทีมเยือน
เลือกสาวสองเหมือนเดิมยาทุ่มมา ทุ่มมามาเข้าทางของเฮนเดอร์สันเติมใหม่เออว่า
เฮ้ย
ตรงนี้มาเน่ตามมาเด็กเอา
เฮ้ย โอ
ขวาไม่ได้ยังเชื่อครับแต่ไม่น่าจะมีฟาวล์แล้ว
้ เกือบเกือบมึง เกือบสามเมตร
อืมถ้าล้ำหน้าคงล้ำหน้ามาเน่มากกว่านะครับ
โอ้ เกือบไปแล้ว
ล้ำอยู่จริงครับจังหวะมงชงให้ของฟานไดค์
เข้าสู่สิบนาทีสุดท้ายของเกมนะครับครึ่งแรก
อาริสันเปิดเร็วเห็นรอบนะครับเห็นดิอาสเอาดูครับ
เอาละครับวันนี้
ดิอาสข้างในมาเน่มาบอกซาร่าให้ให้ใครติดมาติดมาก่อนว่าลิเวอร์พูลยังสวนเล่นสุดทางที่บรูโน่จะย้อนขึ้นบ้าง
โอ้ยเฮ้ย นิดเดียวครับ
ย้อนไม่ย้อนเปิดฉลองไปแล้วแล้วเตโก้
ผมคิดว่ามาเน่ต้องยิงได้แน่นอน
บรูโน่ยัง เดินทางดีครับ ยังบอลคืนได้แล้วเปิดเข้าทางดิอาสมาเน่โยกไม่มีช่องมาเน่ไปที่ไว้ฟ้าแล้วฟาบิโยเก็บได้ฟาบิโยหา
จุดโทษ ฮึบฮึบ
หาจังหวะที่จะจบแล้วไหลให้ซาร่าแล้วเป็นดิอาสธงน่าจะขึ้นเลยครับ
ฮึบ โอ้ลำหน้าไอ้เหี้ย
ธงขึ้นในจังหวะนี้
ลำหน้าครับเกือบสามศูนย์
ยังครับยังโถงขึ้นมาเบรกประตูที่สามของลิเวอร์พูลไว้ก่อนครับ
ลำไหมครับไปดู
พยายามจะเคลียร์ออกมาเลิฟ
โอ้ลำครับ
ไปกักกันเองกับมาติชด้วยครับ
อืม
แล้วฟาบินโญ่ อ่าก็ล้ำจริงครับดิอาสเพราะว่า
ลำลำ
ซาร่าเองก็ไม่ได้สะกิดโดนบอลด้วยนะครับ จังหวะถอยรออยู่แล้วนะครับเลยทำให้เอลังกาไม่ได้เปรียบพื้นที่ครับ
เตียโก้ มาที่
โอ้มีสกอร์อีกแล้วครับไปลุ้นกันว่าสกอร์ใครครับ
จากคืน
มาครับอ่านะ
ฟันได้
อินเตอร์นำสองศูนย์ครับตอนนี้ใครยิงเอ่ย
ฟาโย มาติฟ
มาติเนสครับคนเดิมครับหลุยส์มาติเนส ของ
ตัวฟาโย
อินเตอร์ครับ ยิงให้
ไปขวาอยู่ครับ
อินเตอร์นำมิลานไปสองศูนย์ครับสกอร์เท่ากันแล้วตอนนี้
แล้วก็จะมองเห็นเห็นซาร่าขยับน้ำหนักลด
ลิเวอร์พูลกับอินเตอร์ครับ
บอกของแมนยูบ้าง
สามศูนย์ครับน่าจะมีสกอร์อีกแล้ว
ที่ซ่อนแล้วครับ
โอ้แต่ว่ามิลานไล่อินเตอร์ขึ้นมาครับหนึ่งสอง
ทีโก้
ลิเวอร์พูลสามศูนย์แล้วนะครับ ในขณะที่มิลาน น่าจะได้ประตูไล่อินเตอร์ขึ้นมาก็
ตัวฟันได้
เดี๋ยวมาดูว่าใครจะยิงครับ
มาเน่พลิกได้ เดี๋ยวไปดักได้แล้วหรือว่าบอลของแมนยูบ้างบรูโน่ ซานโชมีลินการ์ดทำทางนะครับ ซานโช คืนที่บรูโน่ โรยสก้าไม่กวาย ลินเดนเลิฟ
ดูครับประตูที่สามใครจะยิงน่าจะมีความผิดพลาดเอานั่นแหละครับ
โดนดักโดยโรสันดักแล้วจะสวนนะครับข้างในไปได้ครับโรสัน
โรเบร์ตสัน
ออกให้ดิอาส
ดีอาร์นะครับ
ลุยดิอาส
ดีอาร์ส่งมาเน่
ย้อนทีมาเน่
โอ้โหมาเน่จริงๆครับ
โอ้โหสามศูนย์นิ่มๆเลยครับ
ยิงได้อีกแล้วครับมาเน่ครับหลังจากทำสองประตูในเกมเอฟเอคัพรอบรองแมนซิตี้นะครับ
สามครับตามเป้า
แล้ว ลิเวอร์พูลหลังจาก
สามเม็ดสามเม็ด แต่ว่ามิลานครับไล่อินเตอร์มาแล้วครับได้เสียวครับ
จังหวะที่แมนยูดันขึ้นไปครึ่งสนามครับแล้ว โดนดักได้นะครับ ในจังหวะจ่ายของ
โอ้โหดีด
แนวรับขึ้นมาเนี่ย
จังหวะเดียวครับ
แล้ว มีพื้นที่แล้วครับเดินให้มาแล้ว
ยังก็โอโซระซึบะสะเลยครับ
โดนอ่านดักได้ครับโรเบร์ตสัน พาสวนมาครับ
ยิงจังหวะเดียวครับดูครับดีอาร์ส่งปึ๊บ
หลุยส์ดิอาซ มองหามาเน่แล้ว
โอ้โหมาเน่ตวัด
จังหวะ บอลน้ำหนักที่อาจจะไม่ต้องแรงนะครับแต่ว่าแม่นไป
เรียบร้อยแล้วครับ จะถึงห้าหรือเปล่าครับต้องดูครับ
ประตูที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของซาดิโอมาเน่ครับ โอ้ลดแรงกดดันของเจ้าบ้านไปได้เยอะเลยนะครับหลังจากแมนยูไนเต็ดนี้เริ่มครองบอลคุกคามเข้ามา
อืม เห็นกันต่อเดโก้ตัดยาวโซเมาติส บอลลิเวอร์พูลโชต้าไปที่ โรซี่นะครับ
โอ้มิลานไม่ได้ครับ
แต่ว่าโชต้าไปยืนทางซ้าย
อินเตอร์ยังนำอยู่สองศูนย์นะครับมิลานอาจจะล้ำหน้าหรือเปล่า
ซ้ายแล้ว ยาว ให้หรือไม่นะครับ ที่ เล่นกันกับโรเบอร์สันเลย
เราไปดูครับ ทำไม วี อาร์ ดึงกลับครับ
เฮนเดอร์สันย้อนมา
ปรากฏว่านะ
เฮนเดอร์สันได้บอลลงที่อลิสันแล้วครับ
ส่วนเกมนี้โรเบโต ฟิมิโนที่ไม่มีชื่อนี่ก็มีรายงานว่ามีอาการบาดเจ็บที่เท้านะครับ
ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรครับ มิลาน เอซีมิลานน่าจะเป็น
มานี่ไว้ใน เว้นได้อย่างนี้เดียว
ดิสโร
ใช่ ฟิมิโนเดือดร้อนนะ โจต้าก็เดือดร้อนตามด้วย
น่าจะมีเหตุอะไรสักอย่างครับ ยังสองศูนย์ครับ มิลาน เดียวกันเลยครับ
ได้เล่นนะครับ
อินเตอร์ได้ประตูที่สามจากใครครับไปดูได้เปิบ
เกมนี้ครับ
โกเซ่นครับ
เจ้าหนุ่มวัย สิบเก้า ปีครับฮันนิบาลเมดรีครับ
ในนาทีที่แปดสิบสองนะครับ โกเซ่นยิงให้อินเตอร์ชนะ
นักเตะตูนิเซีย
เออนำมิลานสามศูนย์น่าจะคว้าแชมป์ไปได้ครับ
เกิดที่ฝรั่งเศสนะครับ ดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับในการ
ลิเวอร์พูลได้ประตูที่สี่ครับเอาละครับ มาแล้วประตูที่สี่
เล่นให้กับทีมใน ยู ยี่สิบสาม ในพรีเมียร์ลีกสองนะครับ
ดูครับใครยิงครับ
บอลยาวดาโลครับ
เดาว่าน่าจะเป็น
ติดมาติฟ
ซาร่าหรือเปล่า
เข้าทางโลสั้น โลสั้น
สี่ครับสี่นัด
เกต้าทงเข้าแล้วครับ
สองนัดเก้าลูกแล้ว
เกต้าให้เข้าสิงปล่อยเล่นเห็นได้เปรียบอยู่ฝั่งของแมนยูยังนอนคุดคู้อยู่นะครับ วิซาก้า อันนิบาล หาเลาะ ต่อที่
ดูครับว่าใครจะเป็นคนยิงนะครับ
มาติส
ประตูที่สี่ครับ
ซันโช ขึ้นมา ถนนลุกแล้วครับเกสลิงการ์ด ชี้ชี้ใส่เกต้าเลยครับ
น่าจะพลาดกันเองนะดูฮะ
ลินเดเลิฟ
น่าจะพลาดกันเองอีกนะครับดูนะ
แม็กควาย
แม็กควายจะพลาดหรือเปล่า
อ่าลูกนี้มันย้อนหลังนิดๆอันวาวไปอยู่ทางขวาครับ
นานพลาดกันเองครับ
เสียบอลให้กับลิเวอร์พูล
โชต้าครับ
โชต้า แทงมาให้โมซาร่าได้ลุ้นขึ้นกระเป๋าสี่ศูนย์แล้วจนได้เลยครับโอ้โห
โอ้ซาร่าจริงครับ ขออีกลูกไหมเป็นสิบไหม
ลูกนี้ยิงกระดอนบล็อกนะครับแต่ก็เด้งข้ามเดอาเข้าไปอยู่ดีครับ โอ้วันนี้กลับมาทำสองประตูครับมีลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยนะครับสำหรับซาร่า
ที่เปิดอยู่นานเลยนะครับของเขา
ยับเยิน
เป็นดาเมรี่ครับจังหวะพยายามจะแตะเข้าในแล้วโดนโรเบร์ตสันฉกนะครับโชต้าไหลทะลุช่องสวยมากครับ แม็กควายพยายามจะไปดักที่มาเน่แต่ว่าผิดทางครับ บอลหลุดมาถึงซาร่าซึ่งวานมิสก้าเนี่ยตามมาแล้วขวางบล็อกไว้แต่บอลกลายเป็นฉลับนะครับฉลับข้าม เด เค อา เข้าไป จังหวะมันพอดีเลยนะครับ โอ้เกมขาดอีกครั้งหนึ่งครับ
มิลเนอร์จะเป็นสำรองคนสุดท้ายของลิเวอร์พูลแล้วครับ
ยิงแมนยูห้าประตูแล้วนะครับใน การเจอกันในลีกสองนัดฤดูกาลนี้ครับ
ลิเวอร์พูลโจต้า
จบครับ ลิเวอร์พูลสี่แมนยูศูนย์ครับผม
ที่มิลเนอร์เฮนเดอร์สันเบิ้ลตรงนี้ซาร่า
อินเตอร์สามมิลานศูนย์ครับเฮ้ย
ซาร่าจะครบหรือไม่ครับซาร่ามี
ประตูที่ห้า
จะทิ้งไม่ได้งามครับโอ้เป็นวัสกาที่มาจิ้มถึงเนื้อตัวโอ้
โอ้ยเกือบ เกือบห้าศูนย์
แล้วสกัดใน
ก็จบครับ เป็นไปตามที่อ่าผมทายผลนะครับ
รองเท้าซาร่าออกเองด้วยนะครับ
ผมวิเคราะห์ไปเรียกว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สามหนึ่ง อันนี้สี่ศูนย์สี่ลูกเหมือนกัน
ก้ำกึ่งกับตำแหน่งของ
แต่ว่า
ลินเดลอฟนะครับ
ยิงอยู่ฝั่งเดียวครับผม ก็
แต่ก็ไม่ทันได้ยิงอยู่ดี
ขึ้นจากฝูงครับ ก็ขอให้เราเป็นแชมป์ให้ได้ลุ้นพรุ่งนี้แมนซิตี้ไม่ชนะไบรตัน
เสียให้ยาก อยากเอาบอลกลับมา
คว้าแชมป์
ซาร่า แค่แต่ผู้ตัดสิน